ขับไปคุยไปอีกแล้วพี่น้องคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ อยู่กับแม่สมศรีนะคะ วันนี้เปลี่ยนผ้าพันคอไปทำงานด้วยกันค่ะ ชีวิตในต่างแดนสู้เท่านั้น วันนี้ขออนุญาตใส่เกียร์ ซูชิ <laughs> เพราะว่าสายออกมาสายนะคะพี่น้องออกมาสาย สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เราต้องใส่เกียร์ เขาเรียกว่าใส่เกียร์อะไรเนาะใส่เกียร์น้อง ออกมาสายมัวแต่คุยกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็ชอบหาเรื่องคุยทำให้แม่สมศรีแบบสาย มีเวลาอีกแค่10 นาทีก่อนที่จะถึงที่ทำงาน ก็มาลุ้นกันว่า วันนี้จะยังไงคือแบบลุ้นตลอดเลยนะคะถ้ารถไม่ติดวันนี้ดีหน่อยที่ฝนยังไม่ตก ฝนยังไม่ตกนะคะแต่ดูจากสภาพแล้วฝนคงจะตก สู้กันไปค่ะชีวิตในต่างแดนของเราถ้าเราไม่ทำ ก็ไม่มีใครมาหยิบยื่นให้นอกจากตัวเรานี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ทำได้ก็ได้ทำไม่ได้ก็ต้องทำเหมือนเดิม เพื่ออนาคตเพื่อความอยู่ดีกินดีก็ว่ากันไปทำน้อย ทำน้อยก็ได้เหมือนเดิมทำมากก็ได้ ไปค่ะไปทำงานด้วยกันกับแม่สมศรีขออนุญาตลุ้นว่าวันนี้ ราวอเบาหรือว่าวงเวียนรถจะติดไหมเพราะว่าชอบติดช่วงเช้าเป็นอะไรที่แบบว่าไหนจะผู้ปกครองไปส่งลูกไหนจะคนไปทำงานยิ่งฝนตกรถก็จะติดมากแต่วันนี้ว้าวราวอเบาก็คือที่นี่จะเรียกราวอเบาก็คือวงเวียน เราจะให้ทางขวาไปก่อนนะคะ ถ้าทางขวาไม่ว่างเราห้ามออกตัวถ้าเราออกตัวถ้าเกิดอุบัติเหตุมาเราผิดเต็มที่แต่รถแม่สมศรี มีติดกล้องนะคะติดกล้องค่ะ พ่อใหญ่แก ให้ความปลอดภัยนะคะพ่อใหญ่แกแบบว่าซื้อกล้องมาติดให้เผื่อเกิดอุบัติเหตุเผื่อเกิดเหตุร้ายอะไรยังไง เราก็จะดูจากกล้องได้ แกมาติดให้ทั้งข้างหน้าข้างหลัง ผ่านแล้วผ่านวงเวียนแล้วโล่งใจมากพี่น้องค่ะโล่งใจมากเราก็ขับไปสบายๆเลยคราวนี้ใน เพื่อนๆค่ะตอนนี้เข็มไมล์ที่เข็มหน้ารถ ที่อยู่บนหน้ารถแม่สมศรีบอกว่า9 องศานะคะ เราก็แบบ อยู่ในรถก็เปิดเครื่องทำความร้อน ก่อนที่จะออกมา ก่อนที่จะออกจากบ้านแม่สมศรีกินไข่ไป2ฟอง ทุกเช้าอาหารเช้าแม่สมศรีจะกินแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะแทบทุกเช้าเลย กินไข่ต้ม2ฟอง ไข่ต้มยางมะตูม เพิ่มกำลังวังชา ก็คือ เราอ่อนเพลียต่องาน เราอ่อนเพลียในหลายๆสิ่งที่เราทำ ตลอดทั้งวัน คือเราทานไข่ต้มนี่ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือช่วยมีทั้งโปรตีนช่วยเพิ่มพลังงานให้เราลองทำดูนะคะเพื่อนๆค่ะไข่ต้ม วันละกี่ฟองก็ได้ ช่วงเช้าก็ได้ บ่ายก็ดี เย็นก็ดี ระหว่างมื้ออาหารก็ดีลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ขับไปคุยไปเหมือนเดิมนี่ค่ะสไตล์แม่สมศรีถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วเพื่อนๆก็จะแม่สมศรีก็จะไม่มีคลิปมาให้เพื่อนๆ ได้ดูนะคะก็สไตล์แม่สมศรีเลือกชมได้เลยนะคะแม่สมศรีก็มี สมศรีสะใภ้ UK และไลฟ์สไตล์สมศรีสะใภ้ UK และอีกบ้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะอีสาน UK สมศรี ไปค่ะเพื่อนๆเลือกชมได้เลยสิทธินั้นเป็นของท่านผู้ชม จะเลือกชมบ้านไหนเลือกชมได้เลยแม่สมศรีอาจจะไม่ได้ตามองกล้องนะคะเพราะว่าเราขับรถนะคะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีขับรถก็จะใช้สมาธิในการขับรถสักหน่อยตาก็จะมอง ไหนจะมองทางไหนจะมองกล้องไหนจะมองกระจกหน้ากระจกหลังนี่แหละค่ะเราก็ต้องให้ความปลอดภัยเราก็ต้อง save ตัวเรานะคะ save ตัวเราและเพื่อนร่วมทาง ถึงแล้วเรียบร้อยถึงที่ทำงานแล้ววันนี้ขับเร็วมาก <laughs> พี่น้องค่ะวันนี้ใช้เกียร์ speed มาถึงที่ทำงานก็คือยังไม่ถึง5นาทีนะคะยังไม่ถึง5นาทีแต่เรายังพอมีเวลา ยังเลี้ยวไม่ได้รถเยอะมากข้างหน้า ถึงแล้วเรียบร้อยไปทำงานด้วยกัน กับแม่สมศรีนะคะพี่น้องค่ะไปดูว่ามีที่จอดรถหรือเปล่าบางทีแบบ หาที่จอดรถนู่นนี่นั่นนะคะ หาที่จอดรถไม่มีก็ไม่เป็นไรเรามีที่แรกแม่สมศรีจะมาจอดฝั่งนี้ก็คือแบบ เขา ห่างไกลจากผู้คนแต่ไม่เป็นไรวันนี้ก็จะไปจอดอยู่หน้าที่ทำงานเลยนะคะ แม่สมศรีจะไปจอดหน้าที่ทำงานเลยค่ะ หน้าที่ทำงานแม่สมศรีเลยนะคะ รถก็ดีอย่างหนึ่งที่มีกล้องนี่แหละค่ะ ที่มีกล้องหลังนะคะ พี่น้องคะ รถเราโอเคหรือเปล่า นี่เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ถึงแล้ว อีกเวลาแค่เหลืออีก 4 นาทีก็จะลง แต่ว่าวันนี้ขออนุญาต ขออนุญาต มีเรื่องพี่น้องค่ะ ลูกชายเหยียบไปเหยียบก่อนที่จะออกจากบ้าน ออกจากบ้านเสร็จ จะไปโรงเรียน เหยียบขี้หมา เหยียบขี้หมาเป็นอะไรที่แบบว่าหน้าบ้านเลย เหยียบขี้หมา คุณพ่อก็ให้เอาเท้านะคะ ที่ลูกเหยียบขี้หมาไปเช็ดกับ เขาเรียกว่าไปเช็ดกับหญ้าที่อยู่หน้าบ้านเช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็ก่อนจะมาขึ้นรถคุณพ่อก็ไปเอาผ้านะคะ ไปเอาผ้ามาวางตรงที่วางเท้า เพราะว่าเดี๋ยวกลัวลูกอ่ะ จะทำรถแม่เปื้อน ไปส่งลูกเสร็จกลับบ้านมา มาบอกแม่ว่าลูกชายอยู่เหยียบขี้หมานะ แต่ฉันให้เขาเช็ดเท้าไปเรียบร้อย แล้วก็เอาผ้ามาปูก่อนที่จะขึ้นรถ ผ้านั้นนะคะ แกก็เอาไปทิ้งถังขยะ เป็นอะไรที่แบบว่า แม่สมศรีก็ลุ้นว่า เอ๊ะ ก่อนที่แม่สมศรีจะขึ้นรถเนี่ยแม่สมศรีจะได้กลิ่นไหม จะได้กลิ่นไหม นั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เป็นอะไรที่แบบว่า ชุลหุมาก เราก็มาแบบ คือคนเราคนที่รักรถจะรู้นะคะว่า เหยียบขี้หมาเอามาขึ้นรถเราอะไรยังไงนะคะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละค่ะ วันนี้เป็นอะไรที่แบบว่า คือแบบบอกไม่ถูกนะเพื่อนๆค่ะขออนุญาตแล้วขออนุญาตไปทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อน <laughs> เดี๋ยวจะเข้างานสาย ขอบคุณทุก ๆกำลังใจค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ